Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มิ้นอยู่ที่วัดสวนดอกค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้พามาไหว้พระนะคะ แต่จะพาไปดูร้านล้างฟิล์มที่อยู่ใกล้วัดสวนดอกที่สุดค่ะ ตามมิ้นมา
Mamie Photo.
คือปกติเวลาที่มีคนถามมาว่า ตอนนี้หน้าร้านนิมมานเหมินของร้าน Mamie Photo ก็คือร้านของมินเปิดไหมมินจะบอกว่าไม่ได้เปิดละค่ะ เพราะว่าทำงานประจำนี่ขนาดมาทำ vlog อะยังใส่ชุดทำงานมาเลยอะเพื่อนๆ แต่ว่าของส่วนใหญ่ของมิ้นเนี่ยเอามาฝากไว้ที่ร้านพี่ชายค่ะ นั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าเนกาทีฟนะคะ และร้านนี้มันก็อยู่ใกล้กับนิมมานเหมินมากๆ อยู่ตรงวัดสวนดอกคือถนนเส้นสุเทพหลังมอเนาะ ถ้าเกิดว่าใครแบบเออมาเที่ยวเชียงใหม่และอยู่ในละแวกเนี้ย อยากซื้อฟิล์มล้างฟิล์มมาร้านนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่แมนด้วยว่า ถ้าเราอยากจะล้างฟิล์มเนี่ยล้างเองได้ไหม มีน้องถามมาว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะล้างฟิล์มเองเนี่ยสามารถล้างได้ไหม ก็ล้างได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำยาล้างจานล้างนะคะ <laughs> เราจะใช้อะไรล้างคะ งั้นเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้แค่เอารถมาจอดในวัดสวนดอกเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทะลุประตูโขง ด้านหลังไปนะคะ ก็จะเจอร้านเนกาทีฟเลย ตามมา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  เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์มิ้นจะขออนุญาตใส่แมสในการสัมภาษณ์พี่แมนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนาะนี่นะคะร้านเนกาทีฟดูค่ะ เนกาทีฟหาได้เลยใน Google Map พิมพ์เป็นภาษาไทยค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ Hi
สวัสดีครับ
อันนี้พี่แมนนะคะ เจ้าของร้านเนกาทีฟค่ะ พี่แมนวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งเมาส์กันดีกว่า
โอเค
เรื่องว่าเกี่ยวกับการล้างฟิล์ม โอเค อันนี้เรานั่งคุยอยู่ริมถนนอาจจะมีเสียงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเมาส์เมาส์กันขำๆดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
วันนี้มีคำถามมาถามพี่แมนนะคะว่าล้างฟิล์มสามารถล้างเองได้ไหม
อ๋อ
โอเค ล้างฟิล์มเองได้ต่อก่อน ล้างฟิล์มได้ แล้วก็มันล้างไม่ได้ยากเลย
แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ ต้องมีอุปกรณ์ ก็อธิบายสั้นๆก่อน การล้างฟิล์มก็มีอยู่ขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็สั้นๆก็คือฟิล์มเขาจะอยู่ในกลัก ฟิล์มที่อยู่ในเนี้ยคือไม่ถูกแสง เราก็ควรจะต้องไม่ถูกแสงให้เขาถูกแสง ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายก็คือไม่ได้ภาพเนาะ
ใช่
สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีอันดับแรกก็คือที่ดึงฟิล์ม
อ่า
เขาเรียก film picker เนาะ
ดึงยังไงคะ
เราก็อ่าเราก็ดึงเขาก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมาก ทำตามขั้นตอน manual เลย
อ่า
ก็ใส่ A ไปอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่มีน้องๆถามมาบ่อย
อืม
ถามมาว่าถ้าเกิดฟิล์มมันม้วนเข้าไปในกลักหมดอ่ะ
นี่
จะสามารถดึงออกมายังไง
ใช่
คือมันก็จะต้องมี film picker ตัวนี้นะคะ ในการช่วยดึงออกมา
ครับ ราคาตอนนี้น่าจะครึ่งพัน ครึ่งพัน
ห้าร้อย
ห้าหกร้อย ห้าหกร้อย สิ่งที่สองที่จะต้องมีก็คือ อุปกรณ์ป้องกันแสง เขาเรียกว่าถุงมืด ลักษณะเหมือนเสื้อนี่แหละ เอามือสอดเข้าไป ประมาณนี้ ก็ฟิล์มเนี่ยก็ต้องอยู่ในที่มืด
อยู่ในที่มืดไม่โดนแสงนะคะ
อืม ประมาณนี้ เราก็ต้องเอานี้ในที่มืดรูดซิปเก็บไว้ อย่างนี้เนาะ
อ่ารูดซิปเก็บ
หรือว่าไม่อยากซื้อก็คือให้อยู่ในที่มืด เอาผ้าห่มคลุมโปงก็ได้ ทำไงก็ได้ให้ตัวเองมืดแล้วมองไม่เห็นตัวเองอ่ะ อย่างนั้นก็ได้ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันง่ายๆ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือนี่เลย
อันนี้เรียกว่าอะไร
กับเอ่อแท้งล้างฟิล์มครับ
แท้งล้างฟิล์ม
Daylight Tank อืม เราสามารถล้างฟิล์มในที่แสงสว่างได้ ด้วยการป้องกันด้วยแท้งฟิล์มตัวนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อันนี้อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ อันนี้อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ ถุงมืด
ถุงดำ
แต่อันนี้จำเป็นต้องซื้อ
ในกรณีที่จะล้างฟิล์มเอง
ใช่ใช่ครับ สิ่งสุดท้ายก็คือน้ำยา น้ำยาเคมีตอนนี้ก็ซื้อในออนไลน์ได้หมดแล้วเนาะ เขาก็จะมีสูตรเคมีของเขา แล้วก็อัตราส่วนในการผสมก็ไม่ยากครับ ไม่ยากเลย
อ๋อ
ใช่
เอ๊ะ พี่แมนเดี๋ยวก่อนนะ ขอ stop ตรงนี้นิดนึง
อืม
คือสมมุติว่ามิ้นท์น่ะอยู่ดีคืนดีอยากที่จะล้างฟิล์มเอง มีอุปกรณ์มีน้ำยาแล้ว แต่ว่าห้องมืดยังจำเป็นอยู่ไหม
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น
อ๋อเหรอ
คือ คือเราสามารถเอาฟิล์มเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เขาไปอยู่ในที่ในกระป๋องเนี่ยให้ได้ในในที่มืด
อ่า
ในที่มืดสนิท เราจะไม่ใช้นี้ก็ได้
แล้ว
เราใช้ครีมอะไรก็งัดเขาได้เลย แกะในที่มืดเท่านั้น อืม
ให้เหลือแต่เนื้อ
ใช่ใช่
ที่ยังไม่ได้ล้างเข้าไปในกระป๋องนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วก็เติมน้ำยาลงไป
ใช่
ฮะ จริงเหรอ
คร่าวๆแค่นี้เอง อืม
<laughs> อ่ะ
อันนี้ให้ดู สมมตินะ นี่ก็ใส่ฟิล์มเข้าไปในในที่มืดเนาะ
สมมติสมมติ
สมมุติว่านี่ในที่มืดเนาะ นี่กระป๋องอยู่ในนี้นะครับ
สมมุติว่าตอนนี้เป็นที่มืดนะคะ
ใช่ ก็หมุนเข้าไปอย่างนี้ในที่มืดเลยนะ
อ่า
ไม่ใช่แสงสว่างนะ ก็ในที่มืดอย่างเงี้ย ฟิล์มเขาก็จะไปอยู่ใน ในรีว
อ๋อใน อ่าอ่าอ่า
อืมอืมก็ประมาณนี้ แล้วก็ดึงเขาออกเลย
อ๋อ
อืม ก็ตัดเอากรรไกรตัดเอา
อ่า
อืมกรรไกรตัดเอาทีเนี้ยเขาก็จะอยู่ในเนี้ย อย่างเงี้ย ในที่มืดนะ ในที่มืดย้ำในที่มืด แล้วก็ใส่ไปในกระป๋องให้เขาอยู่ในกระป๋อง
อือหือ
ใส่เข้าไป
อ๋อ
แค่นี้จบละ ทุกอย่างตอนนี้เปิดไฟได้เลย สว่างละ อ่า
เพราะว่าในกระป๋องเนี้ยคือมันก็เก็บแสงอยู่แล้ว
เนี่ย อืม ใช่ครับ
แล้วเราก็เติมน้ำยาแต่ต้องรอนานไหม
ก็แล้วแต่สูตรเคมีเนาะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าจะล้างระดับ เอ่อ เริ่มต้นควรจะล้างฟิล์มขาวดำครับ ล้างง่าย แล้วก็น้ำยาเคมีค่อนข้างจะราคาไม่แพงไม่สูงมากนักซื้อในจำนวนปริมาณที่ไม่มากได้
อ่า
และราอืม
อ๋อ
แล้วใช้ได้นานด้วย
โอเค
ฟิล์มขาวดำน่าจะเป็นฟิล์มที่ควรจะต้องล้างกันสักทีหนึ่ง เพราะน้ำยาสีเขาซื้อกันในราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่านิดหน่อยครับ แต่ถ้าแบบแบ่งขายอายุการใช้งานน้ำยาสีค่อนข้างต่ำ ใช้ก็เต็มที่ก็ถ้าเราซื้อชุดหนึ่งก็ไม่ควร สามถึงสี่ สัปดาห์ เราใช้ควรจะใช้แล้วก็เลิกใช้ แต่ขาวดำเนี่ยเราผสมแค่พอใช้ในแต่ละครั้งจะ
อืม
work จะดีมากๆเลย ส่วนสูตรการล้างก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาก็จะเขียนสูตรการล้างอัตราส่วนผสมน้ำยาให้เราเลย เอ่อ
อืม
ฟิล์มสีเราต้องล้างในที่ในอุณหภูมิความร้อนที่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า
อ่า
องศา ส่วนขาวดำนี่ล้างง่ายก็คือน้ำเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาล้างได้เลย เสร็จแล้วก็เอาไปตากจบ
จะดูว่าฟิล์มอะไรมันจะดูแบบดูดูตรงนี้อะค่ะ
ดูโค้ดดูโค้ด
ใช่มันจะมีโค้ดอยู่
ใช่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 
เช็คอะไรก็เช็คสามารถเช็คที่ฟิล์มได้หมดเลยว่าแบบมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้อย่าง
บางทีถ้าเกิดว่าล้างฟิล์มมาแล้วฟิล์มใสแปลว่าแสงรั่วหรือแสงไม่ติด
เอ่อ ใช่หรืออาจจะใส่ไม่เข้าหรือว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โดยสรุปนะคะ เราจะสามารถล้างฟิล์มเองได้ไหม มินก็บอกได้เลยนะคะว่าเราสามารถล้างฟิล์มเองได้ค่ะ ถ้ามีอุปกรณ์นะคะ โดยอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือถังมืดนั่นเองค่ะ แต่ว่าการที่จะเอาฟิล์มเนื้อฟิล์มใส่ในถังมืดนั้น ก็ต้องทำในที่มืดสนิทนะคะ ถ้าทุกคนมีถุงดำหรือว่าหาห้องที่มืดๆหน่อยอยู่ใต้ผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาฟิล์มไปใส่ในถังฟิล์ม แล้วก็ใส่น้ำยาลงไป มันก็สามารถล้างฟิล์มได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสะดวกสบายกว่านั้น ขี้เกียจไปตามหาอุปกรณ์ซื้อน้ำยาเนี่ย ก็มาล้างฟิล์มที่ร้านเถอะค่ะ ยังไงก็ขอฝาก channel ของ mamie foto รวมความรู้เรื่องกล้องฟิล์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ให้มิ้นแล้วก็กด subscribe channel ด้วยนะ ฝากร้านหน่อย ร้าน mamie foto ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ ยังไงก็ไปอุดหนุนได้นะคะ วันนี้คงต้องไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย